โอ้โห
แข็งแรงทำมากทำไม
เมื่อกี้จะเป็นลมแล้วนะเมื่อกี้
นานมากนานมากกว่าจะออกมาได้นานมาก
คือประมาณว่าเป็นรอย
จะเป็นลมแล้ว จะเป็นลมแล้วเมื่อกี้
อ๋อ ออกหรือเปล่าไม่
หายใจไม่ค่อยออกเท่าไหร่กล้ามมันแน่น
เออเออ
เออกล้ามแน่นซะด้วย
ฟิตหมดเลย ทั้งหมดแถวตรง
เออตรง
โอ้โห
ซ้าย หัก
นี่ โอ้โห
เออแต่ละคน
วันทยา วุฒ
ครูใครดูเองเด้อ
โอ้โห เอ้ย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 หมูจอก
เออเออ เฮ้ย
มือลง
เออ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เพลงนี้ค่ะ
โถเอ้ย
โอ้ตายแล้ว
พุ่งกลับค่ะ
พุ่งกลับวะ
ไอดี
ที เออ เป็นไงล่ะ
ขณะนี้เราได้ถ่ายทอดสดไปยังห้าประเทศทั่วโลกนะ
หมดแล้ว
คนติดตามทั้งหมดตอนนี้ ห้าพันล้านคน โอ้โห
โอ้โห
กล้ามแน่นซะจริง
เขามาจากที่ไหนกันเนี่ย ใครเป็นใครดูเองนะครับใครเป็นใครนะครับ ขณะนี้ มีพรมน้ำมนต์ด้วยเอา ยังไง มาแล้ว เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี ใคร โอ้โห สเต็ปมาลาต้องเข้าแล้ว เจ้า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  คุณพระคุณเจ้า ระวังไข่ข้อด้วยนะครับผม จมูกไม่มีเปลี่ยนนะ ฮะ ไอ้ยะ
เออเออ
เฮ้ย เออ ยังไงล่ะเอ้ยเอ้ย
เออเออ เออ
เอ้ย
ที่คอยตอนนี้บอกมีเวลาแล้วเจ้าเป็นของคอยแล้วถูกต้องแล้วเป็นบ่
เอาอยู่
คอยนั้นต้องการเจ้าแรกที่คอยดื่มเจ้าสดชื่นแห้งแห้งลีลาโซดาป๊อก
โอ้โห สุดยอด เอ้ย
คอยคิดถึงแต่เจ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทุกครั้งที่คอยดื่มมา
เอ้ ย
เจ้าคือโซดาป๊อกเจ้าคือโซดาป๊อก
ต้องต้องเออ
ดื่มเข้าไปก็สดชื่นทางค่อยค่อยคอยบอกเด้อ
คุณพระคุณเจ้า โย่
คือโซดาป๊อกลีลาโซดาป๊อก
เออ โอ้โหตีลังกาโอ้โหเป็นไงล่ะ เฮ้ย โอ้ยอย่าเหยียบลิ้นอย่าเหยียบลิ้น โอ้ยพรมน้ำมนต์ไม่หยุดเลย เยอะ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  เจ้าไอ้ยะยะยะเฮ้ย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  ใครสามารถทวนหน่วยครูได้ให้ไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน ใครสามารถทวนหน่วยครูได้นะขนาดนี้ ใครถนัดหน่วยครูมาเอวมา ไปไปไป โอ้สุดยอด เอวหวานขั้นสุด เฮ้ยเฮ้ย ว้าวว้าวว้าวขอเสียงปรบมือให้การแสดงชุดพิเศษด้วยจ้า
โอ้เรียบร้อยฮะ
import นะ
import จากไหนครับ
ฮะ
จากไหนเอ่ย
แอปพลิเคชันของเรานะครับ Data and Picture โอ้
อ๋อแชร์แอปพลิเคชันหนึ่งสองสาม
คนลงเหนือคนลงใต้
หวานสวยเสียงเพียงหา
แชะแชะแชะ โซะแชะโซะโป๊ะชึปึ๊เนอะไป ในวุฒิ
เออ
เออ ซ้ายไง
เออ
เออเออ
เออ งั้นเจอกันเอง
ดีนะจิ้มให้มันถูกนะเข็มอ่ะ
มาพระเจ้าตามมา
ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายไปแล้วซ้ายขวาซ้าย
เอ้า เออ เออ เออเออ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เฮ้ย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 
เก่งมากสวนเข้าไปมุดเข้าไป
มุดที่เดิมด้วย
มุดเข้าไปที่เดิม
โอ้โห
สุดยอดไปเลย เอาละ เรียบร้อยลำดับต่อไป
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชุดพิเศ
เดี๋ยวลีลา
เย้
ษ
สุดยอดนะ